สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับมีน้องๆหลายคนถามพี่ปุ้ยมาบอกว่าพี่ปุ้ยแนะนำแบบฝึกหัดการฝึกถ่างนิ้วให้หน่อยเพราะว่ามีปัญหาเรื่องของการไล่สเกลแล้วก็การจับคอร์ดที่นิ้วมือเราไม่สามารถที่จะจับคอร์ดได้ ถนัดมากนักด้วยความที่ว่านิ้วยังไม่มีแรงนะครับ สำหรับคลิปนี้พี่ปุ้ยก็จะมาแนะนำแบบฝึกหัดการฝึกถ่างนิ้วที่พี่ใช้แล้วก็ได้ผลดีมากๆนะครับก่อนอื่นเลยก่อนที่น้องๆจะได้รับชมสาระดีๆแบบนี้ในช่องของพี่ปุ้ย PeterGBS ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปแบบนี้ในช่องนะครับเอาละ กีตาร์นะครับพี่ปุ้ยตั้งเป็น E Standard เนาะเอามาง่ายๆกันนะครับสายหนึ่งเสียง E สายสองเสียง B สายสามเสียง G สายสี่เสียง D สายห้าเสียง A สายหกเสียง E อ่าแบบฝึกหัดนี้นะครับก็จะต่อยอดมาจากการไล่สเกลในลายสเกลนะครับใน pattern ของการถ่างนิ้วโดยพี่ปุ้ยจะใช้นะครับ อ่าสายหกไล่ลงมาจนถึงสายหนึ่งเลยนะครับโดยจะใช้ช่องที่สามนะครับนิ้วชี้ประจำอยู่ช่องที่สาม ต่อมานะครับนิ้วกลางจะอยู่ช่องที่ห้าแล้วก็นิ้วก้อยจะอยู่ช่องที่เจ็ดนะครับอ่าช้าๆสามห้าเจ็ด มือขวานะครับพี่จะดีดลงขึ้น ลงนะครับ สามห้าเจ็ด ลงขึ้นลงแบบนี้นะครับทีนี้ต่อมานะครับสายห้าเนี่ย อ่าสามห้าเจ็ดเหมือนกันแต่สายห้าพี่ปุ้ยจะดีด ขึ้นลงขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเราจะไล่สายหกลงมาสายห้า พี่จะเล่นลงขึ้นลง ขึ้นลงขึ้น ลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้น อ่าให้น้องไล่อย่างนี้ให้ได้ก่อนนะครับ ต่อมานะครับสายสี่ ลงขึ้นลง สายสามขึ้นลงขึ้น อ่าทีนี้พี่ปุ้ยจะบอกข้อสังเกตนิดนึงนะครับมือขวาเราจะดีดเป็น alternate picking นะครับดีดสลับลงขึ้นลงนะครับ แล้วก็ให้น้องๆสังเกตให้ดีว่า ไม่ว่าเราจะเปลี่ยนสายยังไงนะครับทาง pick เราจะไม่เปลี่ยนคำว่าทาง pick เราจะไม่เปลี่ยนคือยังไง ก็คือมันจะลงขึ้นลงอย่างนั้นเรื่อยไปนะครับ อ่าสมมติว่าถ้าเราบางคนเล่นลงขึ้นลงเห็นไหมครับพอเล่นสายหกเนี่ยลงมันเป็นจังหวะที่สามใช่ไหมครับสายห้าเนี่ยถ้าถ้าเกิดว่าเราลงต่อกัน ลงขึ้นลงลงขึ้นลงลงขึ้นลงถ้าอย่างเงี้ย ครั้งแรกที่เราเปลี่ยนสายเราจะดีดลงอย่างเงี้ยแบบฝึกหัดนี้เราจะไม่ใช้แบบนั้นนะครับ ถ้าถ้าคือเราเปลี่ยนสายสมมติสายหกเราเล่นลง สายห้าเราต้องเล่นขึ้น เห็นไหมสายห้าเราเล่นขึ้นสายสี่เราต้องเล่นลง นี่ลงไปแล้วสายสามเราเล่นขึ้น ขึ้นแล้วก็ต่อมาลงสายสอง สังเกตว่า เราจะไม่มีการดีดซ้ำลงลงสองครั้งต่อกันหรือขึ้นขึ้นสองครั้งต่อกันจะต้องเป็นลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นอย่างนี้ไปตลอดแบบฝึกหัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้มันก็จะยากสำหรับมือใหม่ถ้าเราไปลองเปรียบเทียบกับแบบฝึกหัดที่เราเล่น chromatic scale ก็คือสเกลที่มีการเรียงกันแบบนี้ แบบนี้เขาเรียก chromatic นะครับ chromatic คือถ้าถ้าสายหกลง สายห้าลง สายสี่ลง สายสามลง สายสองลง สายหนึ่งลง มันก็เลยง่ายเพราะว่าทุกครั้งที่เราเปลี่ยนสายมันดีดลงตลอด อ่าน้องๆอาจจะฝึกอย่างเงี้ยควบคู่ไปนะครับแต่พอเรามาเล่นสามโน้ตต่อสายก็คือ มันไม่ครบใช่ไหมลงขึ้นลงต่อมามันก็ขึ้นลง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 ขึ้น อ่าพี่ปุ้ยจะลองเล่นเร็วๆนะครับ ขาขึ้นสมมติว่าเราดีดลงก่อน เห็นไหมครับลงขึ้นลงขึ้น เนี่ยให้น้องๆฝึก หรือใครจะดีดขึ้นก่อนจังหวะแรก อ่าทีนี้เพิ่มเติมนิดนึงนะครับสมมุติว่าพี่ปุ้ยเล่นสายสามห้าเจ็ด สามห้าเจ็ด สามห้าเจ็ดสามห้าเจ็ด ขาขึ้นเนี่ยพี่ปุ้ยอาจจะเล่นเจ็ดห้าสามเจ็ดห้าสามเจ็ดห้าสาม อ่าเห็นไหมครับมันเล่นกลับไปกลับมาได้ทีนี้เราจะได้ความคุ้นเคยทั้งการเล่น อันนี้คือ pull off คือ ยกมือออกอันนี้ เพิ่มนิ้วเข้ามา เห็นไหมครับเพิ่มนิ้วก็คือพี่ปุ้ยเล่นสามห้าเจ็ด ในระหว่างที่นิ้วเรา กดสายเนี่ยเห็นไหมพี่ปุ้ยจะไม่ยกออกเลยก็คือสายสามก็ยังกดอยู่เพื่ออะไรครับเพื่อที่จะให้มันมีการออกแรงทั้งสามนิ้วในขณะที่มันมีการถ่างนิ้ว อ่าสังเกตดีๆนะครับอันนี้ยังกดอยู่ กดอยู่นะครับสองนิ้วกดอยู่ อ่าเห็นไหมครับกดสามนิ้วเลย ฝึกเส้นเดียวก่อนก็ได้ เห็นไหมครับ ฝึกไปสักพักหนึ่งเราจะรู้สึกว่านิ้วเราเริ่มเกร็ง นิ้วเราเริ่มเกร็ง นั่นหมายความว่าเป็นสัญญาณที่ดี ถ้านิ้วใครมีการปวดเมื่อย มีการเกร็ง มันกำลังจะสร้างความแข็งแรงของเราขึ้นมานะอย่าลืมนะครับ เล่นกีตาร์เนี่ย no pain no gain นะครับ ไม่มีการเจ็บ ไม่มีการสร้างกล้ามเนื้อนะครับ เหมือนกันกับการเราเล่นเวท เพื่อนๆเห็นไหมถ้าเปรียบเทียบกับการเล่นเวทเนาะ ถ้าเกิดเราเล่นกล้ามแล้วถ้าเราไม่ปวดกล้ามมันแสดงว่าไอ้กล้ามนั้นมันยังไม่ได้ออกแรง เพราะฉะนั้นร่างกายมันจะไม่ได้สร้างกล้ามเนื้อบริเวณนั้น การเล่นกีตาร์เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเราออกแรงตรงไหนนะครับ มันก็จะเริ่มปวด แล้วมันจะเริ่มสร้างความแข็งแรงตรงนั้น เหมือนกันถ้าใครเล่นแล้วเจ็บนิ้ว นั่นเป็นสัญญาณที่ดี เพราะว่าเมื่อเราเจ็บนิ้วปุ๊บร่างกายมันจะสร้างส่วนนี้ให้มันด้าน ยิ่งเจ็บมากมันก็จะยิ่งเพื่อเป็นการป้องกันตัวเอง มันเป็นกลไกทางธรรมชาตินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเล่นจนรู้สึกเจ็บแล้วให้พักไว้ก่อน พอเล่นแล้วก็กลับมาเล่นใหม่ อันนี้มันก็จะช่วยให้นิ้วเราด้านไวขึ้นนะครับ เอาละทีนี้เมื่อสักครู่นี้พี่ปุ้ยเล่นห้าไอ้สามห้าเจ็ด ทีนี้เราลองเลื่อนมาเล่น ห้าเจ็ดเก้า ห้าเจ็ดเก้า อ่า อ่า ทีนี้ถ้าใครอยาก advance ก็เข้ามาเรื่อยๆ อาจจะเพิ่มความเร็ว อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ให้ลองลองฝึก แล้วก็ค่อยๆเพิ่มความเร็ว ถ้าสมมุติถ้าเราจะฝึกกับ metronome นะเราเคาะหนึ่งครั้งเราเล่นสามจังหวะ มันจะกลายเป็น triplet นะครับ หรือสามพยางค์นั่นเอง ก็คือหนึ่ง สอง สาม ฝึกอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือใครจะ advance เล่นทีละสองสายเข้ามา อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็คือแล้วแต่ว่าเราจะสร้างสรรค์ไปยังไง แต่แต่ประเด็นคือเราให้เราให้เราแยกนิ้ว ให้เราแยกนิ้ว แล้วก็มือขวาเราก็จะได้เทคนิคการดีด alternate picking หรือการดีดสลับ นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะช่วยให้น้องๆได้ฝึกแล้วก็เพิ่มกล้ามเนื้อไปนะครับช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมแล้วก็อยากให้ทุกคนขยันฝึกซ้อมถ้าใคร อ่าเป็นครั้งแรกครั้งแรกที่ได้ชมคลิปพี่ปุ้ยก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยแล้วก็ก่อนจบพี่ปุ้ยมีคำถามนะครับอ่าพี่ปุ้ยอยากถามว่าอ่าน้องๆเล่นแล้วรู้สึก ปวดเมื่อย นะครับ อ่าภายในระยะเวลาเท่าไหร่นะครับก็คือบางคนห้านาทีบางคนสิบนาทีนะครับคอมเมนต์บอกพี่ปุ้ยด้วยว่าเราเล่นห้านาทีแล้วปวดมือหรือเล่นนาทีแล้วสิบนาทีแล้วปวดมือนะครับพี่ปุ้ยจะได้เอาไปเป็นข้อมูลในการทำคลิปต่อๆไปนะครับก็คลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับการเล่นกีตาร์ไม่ได้มาเพียงแค่ข้ามคืนครับเส้นทางสายนี้แลกมาด้วยเวลาแล้วก็ความทุ่มเทนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ปุ้ย PeterGBS ใน Channel PeterGBS ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ